อ่าพี่บีมโหเว้ย จิ้งจกหนีแล้วมึงโผล่แล้ว ไอ้เหี้ยเวนเหี้ยเวน
ไหน ไอ้ไหน
อะไรมึงนี่อะไรกูซัดคนไทย
นี่ครับทำร้ายเจ้าหน้าที่ทำร้ายอุ้ย อุ้ย
แข็งงะ
นี่นะครับพระศึกมาใหม่ ไล่ไล่จี้เพื่อนครับ ธรรมะไม่ได้สอนให้เขาดีขึ้นนะครับ พานครับจะจะประเดิมกับเนนหน่อย
ดึกแว้นดึกแว้นกันเด็กน้อย
เออ ไอ้เหี้ย
หมาตีหมาหมา
อย่า
ไล่อยู่กับเนนข้าง เนนข้างสองพันสิบยี่สิบสอง บ้าไปแล้วเหี้ย ดูผมผมจะเป็นนักมวยบ้างให้ดู
เอาเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยยิงไม่ออกแล้วเฮ้ยไปแล้วครับไปแล้วครับสวัสดี
อย่านะ กูมีหลักฐาน ไอ้เหี้ยแม่งทำลายเจ้าหน้าที่อ่ะเกินไปไหม
ไม่เกินไปมึงเนี่ย
มาตราหนึ่งสองสามสี่ห้า ข้อหาทำร้ายเจ้าพนักงาน
คุมตัวเลยครับพี่คุมตัวเลยเนนเนหลุดออกมาเจอหมอปลาไล่อ่ะ
โดย โดยการ
เอาเอาแล้วทำอะไรเขาอ่ะ
ก็จะตักน้ำเต้ากินนี่
<laughs> ไอ้เหี้ย
เยี่ยมเลยนะ
แล้วมึงเป็นไร ฮะ ดูกูตบแม่งไอ้สัตว์